มันเกิดจากอะไรลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยบุ๋นเปรมเปรมบุ๋นมันเกิดจากอะไรกันการทะเลาะกันกับแฟนคลับ
คือพี่บุ๋นเขาหน้าสวยครับ
อ๋อ
เขาหน้าสวยหน้าหวานอะไร
แล้วที่ตัวเองน่ารักอ่ะ
มีใครที่เขาเฝ้าคอยแต่เธอตรงนี้รู้ยังไม่ใช่ความบังเอิญก็ตั้งใจเดินมาให้เจอ yeah มีใครที่เขาเฝ้ามองแต่เธอ
อยู่อย่างนี้มันเขิน
มันโป๊
มันเขินออกไป
ดูแลตัวเองด้วยอย่าให้โป๊
ผม
ไหนนะ
บอกว่าพี่บุ๋นเนี่ยล่าล่าสุดคือซื้อซื้อบัตรไปราคาหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งแบบจองใต้เวทีเลยรอรับเปรมอยู่ข้างล่างเพื่อตกเวที เล่นแรงเกิน
ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ยโอ้แล้วมันมาโผล่คนเดียวอ่ะทิ้งกันแล้วเหรอยังไม่ได้แต่งเลย
คือถ้าใครเป็นแบบว่าใส่เสื้อคู่เหมือนกันเออยังไงเขาเรียกว่าเป็นคู่สามีภรรยากัน
คนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ ก็อาจ
ฝากถามมาว่าเห็นแบบอุ้ยสนิทสนมกันมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อไหร่จะเป็นแฟนกันคะ
เฮ้ยแรงนะ
แรงนะ
ถามอีกแล้ว
ไม่ครับก็
เราเปลี่ยนใจยังเอา
อะไรฮะ
เปลี่ยนใจยังเขาที่แล้วถามว่ามันแบบก็เป็นเรื่องของอนาคต
ก็เป็นเรื่องของอนาคตต่อไปครับผม
ใช่มันเพิ่งผ่านมาไม่นานเอง
เอามันต้องคลิกได้แล้วลูก
ไม่ให้เวลาผมหน่อย
คลิกนานแล้วแต่มันต้องใช้เวลาต่อไปเดี๋ยวไม่มันคลิกคือคือนิสัยเราเข้ากันได้อยู่แล้วทุกอย่างมันเข้ากันได้อยู่แล้วใช่ครับผม
ช่วงนี้ก็ทำงานเก็บเงินกันไปก่อนเนาะ
อันนี้เขาออกรถไปแล้ว
Yeah พยายามเฝ้าดูเพื่อจะได้รู้ว่าเธอชอบอะไรพยายามเข้าใจจะได้มีเรื่องคุยกับเธอ yeah ที่เขานั้นคอยเฝ้ามองแต่เธอตรงนี้รู้ยังแค่ต้องการดูแลและอยู่ข้างเธอ
ไม่ได้เปิดเผยแล้วก็ไม่ได้ ดีกว่าเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็เป็นของเราไปดีกว่าเราไม่อยากเราไปสร้าง
บอกว่ารัก
ถ้าสมมติเราคบกับคุณจริงนะผมคงไม่แบบเราเลิกแล้วนะหรือว่าอะไรแต่เราก็ถ้าสมมติใครมา
ในใจ ไม่
บอกว่า ไม่ได้คบกัน
ให้เวลามันพิสูจน์ไปเนาะ